ตัวเป็นดำ
ตัวเฟนดำด้วย
บูลลี่
<laughs> ขาวแบบขาวจั๊วเลย ตา
ผมว่าลายข้างตัวมันอะสวยมากๆ เพราะเจโม
ก็ทำงูขาวด้วยนะครับ
สีสว่างมาก
สวยมาก ตัวเมียนะ
สีดีมาก ส้มมาก
สีดีมาก สีแบบ
สีมันซุกอดีเลย
สี เนาะสีดีดีเฟน
ส้ม เอาเบาๆไปเลย ต้อง
10,000เท่าไหร่อ่ะ
12,000
หมื่นต้น โยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Hero Reptile นี่นะครับ
เล็บไทยนะครับ
วันนี้เราก็จะพา มาเที่ยว งานมหกรรม อะไรก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้เราอยู่ที่ SC Plaza นะครับ ก็ ตลาดนัดมันคือห้างของสายใต้ใหม่ถูกไหม
มันคือสถานีขนส่งสายใต้ใหม่
ซึ่งมีห้างอยู่ข้างใน
มีห้างอยู่ข้างใน
นะครับ วันนี้เราก็เอาน้องๆนะครับมาโชว์ที่นี่นะครับ แล้วก็มาขายด้วยนะครับสำหรับใครที่เผื่อแวะไปแวะมาเนาะมีงานถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวคลิปเนี้ยตัดส่งวันจันทร์นี้
ใช่ อาจารย์
ก็คือเลยงานไปแล้ว
เลยไปแล้ว
<laughs> เอาเป็นว่าช่างมันนะครับ เดี๋ยวมาพามาดูเฉยๆว่าวันนี้เราจะอัปเดตน้องงูต่างๆนะครับที่
มีอะไรสวยๆบ้าง
บ้านสัตว์ประหลาดเอามาโชว์ในวันนี้นะครับ ว่ามีอะไรที่สวยๆน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะมาดูนี่นะครับ ตอนนี้ก็เอามาประมาณ 50 กว่าตัวเนาะ
อืม
56.10 ตัวนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลย เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ราคาเบาสุดเลยไหมอ่ะนี่ถ้าเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่อยากลองเลี้ยงงูบอลไพทอนนะครับ
เนี่ย
ผมก็แนะนำนะครับ ตัวนี้เป็น normal นะครับ เพศเมียนะครับ นี่แต่ว่าสีสวยมากให้เฟรนลองจับให้ดูเป็นไง สีสวยไหม ก็คือเป็น normal ธรรมดาเลยนะ แต่ว่าสีค่อนข้างที่จะสว่าง
สีสว่างสว่างมากๆสว่างเลย
สว่างเลยอะ ลายหงลายหัวนะก็เหมือนมี marking อะไรบางอย่าง แต่ว่าก็สว่างครับ
ใช่ ท้องขาว
นี่นะครับท้องขาวสวยงาม
ท้องขาวด้วย
ท้องมันขาวอยู่แล้วแต่ปกติท้องมันจะเป็นลายขีดนะตอนนี้ท้องขาวนะครับผม
<laughs> มาละ เป็นลาย เท่าไหร่
3,500สำหรับตัวเมียก็คือไอ้
3,500
normal ตัวเมียเนี่ยมันเอาไปทำประโยชน์ได้เนาะ
ใช่
มันตีเป็นผ้าขาวอ่ะ
จิ้ม จิ้มจิ้มได้หมดเลย
ใส่อะไรก็ได้ใส่อะไรก็ได้
ที่บ้านมีอยู่ 3ตัว ยังใช้ทุกวันนี้เลย
ใช่ครับสำหรับ normal เพศเมียนะครับอ่ะมาโซนตัวต่อไปนะครับ วันนี้ผมอยากนำเสนออาจจะอัปเดตไม่หมดนะ แต่ว่าผมอยากนำเสนอตอนนี้ผมมีโปรอยู่
คัดตัวสวยๆมา
เฟนตัวนี้เป็น Super Pastel Fire Yellow Belly
Super Pastel Fire YB
ตัวผู้นะครับ อันนี้คือเหมือนจะเข้าคาบอยู่อ่อนๆนะที่จริงสีอะสดกว่านี้เยอะมากเลยนะครับอ่ะให้ดู
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ตีเป็นว่าตัวนี้ไม่จ่ายลูก normal นะครับ Super Pastel Fire YB ทำงูขาวที่เป็น
ใช่ YB
Super Fire ได้นะครับ แล้วก็มี
Ivory ก็ทำได้
Yellow Belly ด้วยทำ Ivory ได้ที่เป็นงูขาวงาช้างนะครับ
ใช่
ตัวนี้ตีไปว่ามี
ใช่
4 ยีนนะครับ เพราะเป็น Super Pastel นะครับ
ใช่
Super Pastel Fire Yellow Belly นะครับ ให้ทายเท่าไหร่
ตัวผู้4เยนก็ต้องมีหมื่นขึ้น
ใช่ปะ
ใช่ เพราะว่า
12,000 ถ้ามาตรฐานเลยอ่ะ
ไม่มี normal ด้วย ทำงูขาวได้2แบบ
9,000 9,000ถึงหมื่นกว่า 12,000อ่ะ
ใช่
ตัวนี้เราทำโปรอยู่แค่ 6,500 บาทนะครับ
โอ้ ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
6,500 บาท สำหรับใครที่มาใน มาทักมาก็ได้นะครับทักมาในคลิปนี้จากคลิปนี้นะครับ
จากคลิปนี้ คลิปนี้
6,500 นะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับนี่ให้นำดูอีกรอบหนึ่ง
คุ้มค่าสี่ยีนไม่จ่ายลูก normal
สวยมาก ไม่จากลูก normal คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมสำหรับน้องตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ตระกูล
อืม อ่า
banana นะตระกูล banana ตัวนี้เป็น
ไปเก็บตัว
banana het clown นะครับตระกูล banana het clown ปกติราคา 12,000 บาทเพราะไปทำ banana clown ได้ banana clown ก็คือสวยมากเลยนะครับตัวเนี้ย
อืม
7,500 นะครับผม
ไม่แต่ตัวเนี้ยถ้าไม่นับต่อให้ไม่นับให้คาวอ่ะ
สีสวยมาก
สวยอยู่แล้ว
สีสวยมาก
หัวส้ม
หัวเนี่ย มันสีส้มจนแบบ
หัวส้ม banana หัวส้มคือ banana ที่หายากที่สวย
หัวเป็นสีส้มเลย สีสันมันดีมากตัดขอบส้มนะครับตอนเด็กนี่คือแป๊ดเลยนะส้มแป๊ดเลยนะอันนี้โตขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่ายังเห็นเนี่ย
ใช่ ใช่
marking หัวข้างๆคอเนี่ย
ขนาดโตสียังส้มอ่ะ
ส้มมากสีสดมากนะครับ 7,500 บาท แต่ตัวนี้มี het clown ด้วยสำหรับใครที่อยากเอาไปต่อยอดเป็น clown อ่ะและที่สำคัญเลยนี่ไม่อัปเดตไม่ได้อันนี้ขออนุญาตข้ามไปงูราคาสูงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่อัปเดตไม่ได้ตัวนี้เป็น Mythic Potion นะครับ หายากมาก และตัวนี้สวยมาก
สีเทาสวยมาก ตัวจริงโคตรสวยเลยสีแม่งอมเทาเทาเทา
ตัวจริงสวยกว่าในคลิปอะ
ใช่
ให้เฟนถือแล้วดูหลายๆแสงหน่อยตัวจริงสวยกว่าในคลิปนะฮะสำหรับ Mythic Potion
ทำไมแสงไฟ มันมืดเหรอพี่
เขาจะบอกตัวเขาจะบอกตัวเป็นดำ
<laughs> ให้ดูหลายๆแสงไงว
เออ่
าสีจริงๆเป็นยังไงนะให้เราขยับหลายๆแสงอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋
สีเทามาก เส้นหลังสวยด้วย
ยวพี่จะได้ไม่บังแสงไง
อ๋อตัวเป็นดำ
ตัวเฟนดำด้วย
บูลลี่
<laughs> สีสว่างมาก
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ต้นปีเราขายอยู่ประมาณ 26,000 ถึง 28,000 บาท
26,000 ด้วยเกรดนี้ด้วยอันเกรดนี้ด้วย
เกรดนี้คือไม่ง้อใครเลยอยู่แล้ว
ใช่
ตัวนี้เอาไปเพียง 24,000 บาท
อ่า
เพราะว่าปลายปีแล้วครับปลายปีแล้ว
แล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว <laughs> หายากมากๆ Mythic Potion ตอนนี้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวในไทยอะตอนนี้ที่ลงขายอยู่นะเพราะว่ามันมี2ตัวตัวอีกตัวหนึ่งคือของไอเฟนมันขายไปแล้ว
เออ ขายไปแล้ว
ไอตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายเท่ากับว่าตัวนี้คือตัวเดียวในไทยแล้วนะฮะที่เหลือเห็นนะมันจะเป็น
<laughs> สุดท้ายแล้ว พลาดหมดอด
Mythic Potion Pastel แต่ถ้าใครมีก็อย่ามาด่าผมนะผมไม่รู้นะแต่คือที่เราเห็นผ่านตามาณตอนเนี้ยเราหาไม่เจอแล้ว
ใช่ <laughs> เราแค่ไม่เห็น ใช่ ที่เป็น Mythic Potion Original
เอาตอนนี้นะเอาตอนนี้นะในช่วงนี้นะไม่ใช่ปีหน้า
สวยๆแบบนี้ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตอนเนี้ยเอาวันเนี้ยเอาวันเนี้ยวันเนี้ย
ปีหน้าแต่อีกหลายเดือนอะหลายเดือนมากจะมีหรือเปล่าไม่รู้เลย
หาดูไม่เจอแล้ว
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวในไทยที่ยังลงขายอยู่นะครับผม
ยังลงขายอยู่
ที่จริงขายไปนานแล้วล่ะแล้วก็ลูกค้าเขามาฝากขายนะครับผมก็เลย หลงมาโชคดีมากเลยอยากได้มานานมากแล้วก็ได้ติดมือมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
อืม
24,000 บาทนะครับ Mythic Potion นะครับเป็น Mythic ผสมโมเนาะเป็น Mythic ผสมโมอ่ะแล้ว
จ่ายลูกไม่มี normal
ถ้าใครอยากได้พวกตระกูลเอาไปทำ Mythic Potion ได้อะมันจะมีตัวหนึ่ง
อ่า
Mythic กับโมเนาะแต่อีกอันหนึ่งคือ Purple Passion
เป็นโมกับ
เป็นโมกับ Phantom
แพนทอม
ใกล้เคียงกับ Mythic Potion มากตีไปว่าแม่งแยกไม่ออกดีกว่า
ได้ไม่ออก
ถ้าไม่ได้บอกพ่อแม่มา
เขาว่ากันว่าจะเข้มกว่า
ใช่ผมก็มีอะไร นี่วันนี้เรามานำเสนออะไร
บางคนชอบเก็บแฟนทอมนะชื่อมันเท่กว่า
นี่ครับ ตัวนี้เป็น Phantom นะครับ ตัวเมียนะครับ
Phantom เมีย
9,800 บาท
Phantom เมียหายากมากนะเอาตรงๆ
ถ้าใครเอาไปโยนโมทีเดียวก็ได้ Purple Passion แล้ว อ่ะเจ๋งมากเจ๋งกว่าโมอีกอ่ะสำหรับผมคือมันเจ๋งมากๆเลย Phantom
Purple Passion ใช่ ใช่ Phantom
เท่มากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ 9,800 บาทก็ราคาเท่ากับโมตัวเมียนะ
ใช่
สวยมาก
ให้สีที่เข้มกว่าใครชอบความเข้มๆ
แล้วสวยด้วยนะ
สวย
สวยเลยนะ บัตเตอร์อะไรเนี่ยยังมีปกตินะครับ มีอยู่หลายตัวนะครับสำหรับอะไหล่ทำงูขาวอ่ะแล้วก็เรามีตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น Bamboo Pied อ่ะอาจจะคิดว่ามันคือ blue eye leucistic นะ
เออตอนแรกนึกว่าเบล
แต่มันขาวกว่าเห็นปะขาวแบบขาวจั๊วเลยอะขาวแบบขาวจั๊วเลยอะตาก็จะเป็นสีออกดำๆนะครับดำๆตาในแดงอย่างนี้นะครับ
ดำ
น่าจะน่ารักกว่านะครับผมถ้าเป็นเกล็ดของ
พายที่
bell อะ blue eye leucistic อะเกล็ดมันจะใหญ่หัวเกล็ดหัวเนี่ยมันจะหนา
เกล็ดจะหนา
มันจะเห็นชัดเลยแล้วตาเป็นสีฟ้า แต่ส่วนตัวเนี้ยมันเป็น bamboo pied คือเป็นหนึ่งในแพลตินัมเหมือนกันก็คือเอาไปทำ
เหมือนกัน
bell ได้ แต่ตัวเนี้ยเป็น
ใช่
pied เลือด 100%นะครับ
เป็นพาย ใช่
ก็คือมันเกิดจากเอา bamboo het pied อ่ะไปใส่กับ pied นะครับ
พาย
ตัวเนี้ยก็ถ้าลูกค้ามี pied ตัวนี้ผสม pied ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าไม่มี
ใช่
pied อยากทำงูขาวธรรมดาที่เป็นตระกูล platinum complex ตัวนี้ก็ทำได้
ได้หรืออยากเอาลายของ bamboo ไปทำอย่างอื่นก็ได้
ลาย bamboo เป็นไง
ลาย bamboo สวยมาก
นี่ลาย bamboo
นี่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 เอามาถือนี่ฮะ
อันนี้ลาย bamboo อันนี้คือ bamboo เดี่ยวๆ แต่ตัวนี้เป็น bamboo pied คือแบมเขาตัวนี้เขาเป็น pied นะ ต้องบอกงี้ก่อนก็คือเป็น pied งูด่างนั่นแหละ แต่พอมันเป็น bamboo pied อ่ะมันจะทำให้
มันสีขาวล้วน
ขาวล้วน ก็คือมันจะไม่
เป็นงูขาวที่ขาวที่สุดของบอลไพธอน
ใช่ครับ ขาวที่สุดในโลก
เพราะพายคือขาวที่สุดแล้วไม่มีขาวกว่านี้แล้ว
ใช่ มันจะไม่มีด่างเข้ามาเติม พอมันกลายเป็น
ใช่
bamboo pied แล้วก็ตัวนี้เราทำเองนะ เราพูฟแน่นอนว่าเป็น bamboo pied 100% ใช่ครับ
อืม มั่นใจ ทั้ง 100% นี่คือ bamboo
แล้วก็ตัวนี้เป็น bamboo เดี่ยว
อันนี้คือ
นี่นะครับ
ตัวนี้แฝงอยู่ในตัวนี้
คือไอตัวเนี้ยก็เอาไปทำลายแบบนี้ได้ เอาไปทำลายสวยกว่านี้ได้ด้วย
ใช่ แล้ว bamboo สีมันสวยลายมันสวย
อันนี้เป็น bamboo spider
มา
อันนี้ผมลองเอาไปต่อยอดกับง่ายๆเลยนะ spider ตัวละ 3-4 พันนะครับ
นี่โชว์ให้ดู แนะแนวแนะแนวแนะแนว
นี่นะครับ เอาง่ายๆเลยครับ
เนี่ยแค่ใส่ spider ไปดูสีดิ
ก็ได้ลายแบบนี้แล้ว
โคตรว้าวอ่ะ
ก็ได้ลายแบบนี้แล้ว
หวานเจี๊ยบ
ง่ายมาก ง่ายมาก แต่ตัวนี้มีเจ้าของไปแล้ว
อ้าวจบแล้ว
มีเจ้าของไปแล้ว
<laughs> โชว์ให้เฉย
แต่ว่า bamboo pied กับ bamboo เนี่ยยังไม่มีเจ้าของ
โชว์ให้เฉย แล้ว bamboo อย่างนี้เท่าไหร่ครับอันนี้พูดตัวผู้ตัวเมียก่อน
อันนี้ตัวผู้ครับตัวผู้ทั้งคู่เลยครับ
ตัวผู้
ตัวนี้เอาไป
ผู้ทั้งคู่
13,000 บาท
13,000 บาท
13,000 บาท แต่ตัวนี้พิเศษ
เท่าไหร่
ตัวนี้เป็น bamboo แล้วเป็น pied 100%ตัวเป็นตัวเต็มเลยนะ งูขาวเราขายอยู่เท่าไหร่
16,000 17,000
เอาไป 16,000
16,000เท่างูขาวเดี๋ยวอันนี้
เออ เอาไป 16,000เท่างูขาว อันเนี้ยธรรมดาก็
13,000 เพิ่ม 3,000
13,000 แล้ว คุณได้ pied
ได้พาย
ได้ pied เท่ากับว่ามันเหมือน pied ทำราคา pied ธรรมดาเอ้ย
อย่าไปซื้อเลยตัวนั้นอะซื้อตัวนี้ดีกว่า
ซื้อได้ทั้งคู่แล้วแต่ชอบบางทีเขาไม่ชอบ pied ไงใช่ป่ะ
เอาเลยทั้งคู่ทั้งคู่ ไม่ชอบพายอ่ะไม่ชอบพาย
บางทีเขาไม่ชอบ pied อ่ะแล้วก็งูขาวนะครับ Blue Eye Leucistic นะครับ ราคาอยู่ 16,000 บาทนะครับ เอางี้ดีกว่า ผมขายแค่ 12,000 บาทนะครับ
12,000
12,000 บาท เหลืออยู่ 3 ตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้ถูกมาก
12,000 บาทเบาๆเลยราคาแบบสบายกระเป๋ามากๆเลย
ถูกมาก ไอ้นี่เคยถ่ายยังอ่ะไอชินสวยๆอ่ะ
ขยับมาอีกนิดนึง ชินเหรอ
นี่ไง
อ๋อชินชินเท่ๆเหรอมีชิน
ชินเมียสวยๆ
ชินเมีย 12,000 บาท
จะใช้คำว่าเกรด A ก็ไม่ได้ด้วยนะ
ให้เฟนดูเลยว่ามันสวยยังไงเดี๋ยวไม่อยากคุยงูตัวเอง
<laughs> ใช้คำว่า มันมีแถมแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
สวยมากอ่ะ
สวยมากสวยมาก
มันเฟี้ยวจัดเลยตัวเนี้ย
คือชินปกติทุกคนเคยเห็นอยู่แล้วว่ามันจะออกน้ำตาลแดงๆตัวนี้มันแบบมีความแบบพูดไม่ถูกอ่ะ
ดำๆช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตมาก
มันช็อกโกแลตอ่ะ มันสวยมากแล้วสีมันสวยเนียนเนียนกิฟเลย ตัวเมียด้วย
ลายหลังมันสวยมากนะ
เอาไปลุ้นๆได้เลย
ตัวเมียนะครับ 12,000 บาท ก็เอาไปต่อยอดทำอะไรได้อ่ะ
ทำซุปซินได้ทำงูดำได้ใช่ไหม
ใช่ครับที่จริงผมมีตัวคู่มาเลยนะ
ใส่บานาน่าก็สวย
Banana Cin ตัวนี้คือ Banana Cinnamon
อ่า
นี่นะครับ Banana Cinnamon
เออจริงๆจะ ทักแล้วบานาน่าสีตัวเนี้ยสวย สีมันส้มจัดเลยใช่
ใช่ปะแล้วก็สีม่วงคือดีมากเลยนะ
เพราะที่บ้านมีไม่ส้มขนาดนี้ไม่ม่วงเลย
คือ cinnamon เนี่ย หลายคนเนี่ยจะเอาไปทำงูดำ
อ่า
ก็คือ super cinnamon หรือว่า
อ่า
X ball อะไรพวกแนวนั้นเชื่องนั้น
แต่ว่ามันมีโอกาสพิการ
มีโอกาสพิการเวลาเราได้งูดำ
แต่เรามีสูตรโกงอยู่
มีสูตรโกงครับ มีตัว hack
มีตัว hack
ถ้าคุณใช้ banana cinnamon มันจะลดโอกาสพิการได้
อันนี้เราไม่ได้คิดเอง
มีพูฟแล้วในต่างประเทศเยอะมากใช่ครับแล้วผมก็เคยทำเองแล้วด้วย
มาจากต่างประเทศใช่ รอด
ก็ได้ประมาณ 80-90%เลย
อืม
ผมมันรอดรอดกับหมด
อืม
หมดเลยดีกว่าครับ มันมีตัวหนึ่งมา
อืม
หลังคดแต่ว่าผมว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวยีนไง
อ่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวตัวยีน
มันมีโอกาสอยู่แล้วต่อให้เป็นทำเบลก็หลังคดได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ย
อืม
พวกทำ panda pied เขาจะใช้ตระกูล banana เข้ามาแจม
บานาน่าช่วยไอ้อย่างบานาน่าซีนี้เท่าไหร่ครับยังไม่บอกเลย
มาช่วยได้เยอะ อันนี้ก็1,800เอง ใช่ครับเมื่อก่อนอาจจะขายอยู่หมื่นกว่า
9,800
ตอนนี้ราคาเหลือ 9,800นะครับ
อ่า โอ้ยเกรดนี้โอเค
เกรดดีมาก แล้วก็ตัวนี้
ใช่
12,000 บาท
2 บาท
เดี๋ยวผมเอาเก็บให้ปึ๊บ มาฝั่งนี้อ่ะเมื่อกี้ banana cin banana โมไหม เผื่อใครอยากได้โม banana โมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยนะ แล้วก็มีคนตามหาตลอดเวลาเลย เพราะว่าจำนวนมันน้อย
ใช่
เวลาใครมีโมก็โยนเข้าขาว เข้าเทาเข้าดำหมดนะครับ
ใช่ ใครชอบบานาน่าที่ไม่มีจุด
แทบจะไม่มีดีกว่า
แทบจะไม่มี 99%
80 80% ผมไม่อยากเคลมอย่างนั้น
อืม
เดี๋ยวมันมีจุดขึ้นมาอันนึงอะไรเงี้ยครับ
นะเหรอเหรอ เอา99 ไงเหลือไว้ให้จุดหนึ่ง
เดี๋ยวมันเยอะกว่าจุดหนึ่งทำไงอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ
<laughs> โอเค
banana ที่ จุดน้อยมากๆ
จุดน้อยมากๆอ่า
จุดน้อยมากๆ หรือแทบไม่มีเลยนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวแก้ bug ของ banana ก็คือ banana โยนโมฮาวี
ใช่
ตีไปว่ามันจะเนียนอย่างนี้เลย เนี่ย อันนี้คือโตมา step หนึ่งจะก็ยังไม่มีจุดนะ
ใช่
แต่ถามว่าอนาคตมันโผล่มาจุดหนึ่งเนี่ย
ก็มีบ้าง
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่น้อยมากๆจริงๆ
ใช่
หรือแทบจะมองไม่เห็นเลยครับนี่นะครับ อันนี้คือ banana โมฮาวีซึ่งราคาขายเท่ากันคือ 9,800 นะครับ
โอเค
9,800 บาท
มีอะไรอีกครับ
จิชไอโม ทำโปรดีกว่า
เดี๋ยวเลย
จีไอโมแต่เป็นสายแบบเป็นสายจีไอหนักๆอ่ะ
กล่องด้วยจะอ้อม
ใครชอบลายจีไอโหดๆอ่ะ
ใช่
ตัวนี้ตอบโจทย์นี่ต้องให้เทพเจ้าจีไอนะครับนี่คือเทพเจ้าจีไอ
ก็คือไอ้ถือใช่ไหม <laughs>
มาแนะนำตัวนี้นะครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นจีไอโมตัวเมียนะครับผม
อ่ะเห็นไหมกล้องเห็นไหม
แตะหัวมันหน่อยนี่นะครับ GSI Mo ตัวเมียก็
ลายสวยมาก
ราคาผมขายอยู่ 26,000 เลยอ่ะ
26,000เท่าไหร่ดีครับตัวนี้
สองถ้วนพอ
สองถ้วนโอ้
สองถ้วนขายเลย
ถูกมากถูกมาก
นะตัวเมียนะ
เดี๋ยว
ตัวเมียนะ
พร่ำเพ้อพรรณนาก่อนว่าทำไมตัวนี้ถึงเป็นมองว่าสวย
สองถ้วนพอ
เจไดโมตัวนี้ครับในส่วนตัวเป็นมองว่าลายข้างตัวมันอะสวยมากๆเพราะเจไดโมส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นอะลายข้างตัวมันจะจางๆจืดๆจางๆใช่อันนี้เจไดแม่งชัดแบบชัดมากๆแล้วพวกนี้เวลาไปต่อยอดอะมันจะส่งพวกนี้ไปในลูกๆแล้วมันสวย
หายไป จางๆหายไป มันได้โมมาเยอะบางตัว
หายากใช้คำว่าหายาก
สีมันต่างมากนะกับ GSI ธรรมดาหลายคนแบบว่าบางทีถ้าคนดูไม่ค่อยเป็นอาจจะมองว่ามันแล้วมัน
บางคนมันติดภาพจำไงว่าจีโมต้องคีน
นี่ครับ
นี่คนละเรื่องเลย
เห็นไหม
นะ
คนละเลเวล
ใช่อันนี้จะเป็นความดำที่แบบว่าดูมีมิติมากกว่า
คนละเลเวล คนละรูปแบบ ใช่ครับอันเนี้ยตัวเมีย GHI Mo นะครับยินดีมากก็ผมลดให้เหลือ 20,000 ถ้วนนะครับผมส่วนไอ้เจ้าเนี่ย
20,000 ถ้วน
GSI Het Cloud
มีเฮดคาวด้วย
เอาไป 12,000 พอ
ถูกมาก
เอาไป 12,000 GSI Het Cloud
ถูก มาก ถูกมาก
ก็เอาไปทำ GSI Cloud ตัวเท่าไหร่วะ
40,000 50,000
40,000 กว่าบาท ทำ GSI Cloud ตัวละ 40,000 50,000 นะครับ โยนเข้า Cloud คุณทำ GSI Cloud ได้เลยนะครับผมแล้วตัวเนี้ยผมก็จากบ้านสัตว์ประหลาดนะครับเราการันตี 100% นะครับว่า H อ่ะเป็น H 100% นะครับไม่มีการ
เอ้ยถ้าเจด้าเขาเป็นเจด้าคาว
โกหกอะไรนะครับผม
มีคู่ให้มีคู่ให้
มีคู่ให้ด้วยสำหรับใครอยากทำ
คู่ให้
GSI Cloud GSI Cloud ประมาณ 40,000 กว่านะ
40,000 กว่าครับเฟนขายไปล่าสุด
40,000 กว่า ปีนี้เราทำได้เฟนขายไป
เฟนขายไป 45,000
45,000แต่ว่าคู่อะไหล่มันอะราคาไม่ถึงนะครับ
45,000 ไม่ถึง
นี่คู่กันได้เลย
อันนี้เป็นเจชัยพาเซลเฮดคาวเมียอันนี้เป็นเจไดเฮดคาว ผู้
GSI Cloud ผู้
อันนี้การันตีเฮดเหมือนกันเพราะเป็นเพราะเอง
เฮ้ย ทำ Super GSI Cloud ได้นะ
ซูเปอร์เจไดคาวตัวละ
เยโด
ตีราคาไม่ได้นะไทยไม่มี
ไม่มีอ่ะยังไม่เคยเจออ่ะ
แสนขึ้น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 ทำได้
แสนขึ้นอ่ะคู่นี้ทำได้นะครับคู่นี้ทำได้นะ
ทำได้
เดี๋ยวจัดมี H 100% ทั้งคู่นะโอเค
การันตี ไป
สวยงาม
ตัวนี้ 16,000นะครับ
ของผม 12,000 ครับ
กู้ไม่ถึง3กู้ไม่ถึง 30,000 28,000
คู่หนึ่งไม่กี่บาท 12,000 หมื่นเท่าไหร่นะ
28,000
28,000 จ่ายลูกโอ้โห
เจะได้คาวตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วยังไม่ต้องพูดถึงซูเปอร์นะ
อลังการเลย อลังการเลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ได้ตัวนี้เป็น Butter Super Pastel ตัวเมีย 12,000 บาท
คลาสสิกสายค่ะ
คลาสสิกโคตรไม่จ่า
อะไรงูขาว แต่สวยนะ
ย normal นะเพราะว่าเป็น
normal
Super Pastel นะครับแล้วก็ทำงูขาวด้วยนะครับ
สีสว่างมาก
สวยมาก ตัวเมียนะ
สีดีมาก สีโคตรดี
ตัวเมียนะดีมากๆอะครับ 12,000 นะครับผมราคาแบบเบาๆให้ดูวันนี้งูที่จัดเซตมาผมคิดว่าค่อนข้างที่จะลงตัวเลยอะสวยๆเลยนี่ตัวหนึ่งนี่ให้น้ำมาดูตรงนี้ นี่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 
เรื่อง
ทันแทน albino ตัวเมีย high contrast สีดีจัด
ไฮคอนทราส
ส่วนซ้ายมือเรานี่คือ ODN Spider เพศเมียเหมือนกัน 12,000 บาท นี่ดูแสงสว่างๆหน่อยเนี่ย
สีอย่างกับ super OD
โคตรโหด
โคตรส้มส้มมาก
สีดีมาก สีแบบ
สีมัน super OD เลย
สี เนาะสีดีมากๆเลยอะ
ส้ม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 จริงส้มจริงส้มจริง
สวยมากนะครับ 12,000 บาท อีกตัวหนึ่งนี่ 15,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับใครชอบดำๆนะครับ ตัวนี้นะครับ cinnamon ตัวผู้นะครับ 9,800 นะครับ อันนี้คือคลาสสิกเลยมาตรฐานนะครับดำปีนะครับ
ใครชอบงูดำก็
ใครชอบงูดำนี่คือตอบโจทย์มากดำแบบดำจริงนะครับผม 9,800 นะครับผม แล้วก็ขยับไป ตรงตัวนี้ครับพื้นฐานนะครับที่สำหรับใครอยากเริ่มเลี้ยงตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับพวกนี้เป็น
ให้ดูจากนอกกล่องก็ได้คร่าว
Butter Pastel ตัวนี้เป็น Butter Pastel เพศเมียนะครับอะไหล่ทำงูขาว 9,800 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Banana Spider Enchi ตัวนี้ก็เคลียร์นะสำหรับใครที่ไม่ชอบกะ
ๆอืม
ใครที่ไม่ชอบกะก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนี่นะครับ 12,000 บาทนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ สีสวยๆนะครับ นี่ต่อยอดได้ดีมากเลยนะครับผม ด้านบนยังมีอีกนะ นี่ดีกว่าแคนนิโน ที่เราจะทำโปรกันใช่ปะ
ใช่
แคนนิโนตัวเมียนะครับปกติขายอยู่ประมาณ
ตัวเมีย
16,000 ถึง 18,000 บาทนะครับ
16,000 18,000 ใช่ 16,000 18,000
นี่นะครับแคนนิโนตัวเมียอ่ะ เราทำโปรเท่าไหร่ดีเฟน
เอาเบาๆไปเลยต้อง
10,000เท่าไหร่อ่ะ
12,000
หมื่นต้นเลยเหรอ
หมื่นต้นไหม
หมื่นต้นเลย
หมื่นต้นไป
12,000 บาทสำหรับแคนนิโนตัวเมีย
12,000 บาท แคนิโนใช่
แล้วก็ proof แล้วว่าเป็นแคนนิโนนะครับ ดูสีเลย
หวานเจี๊ยบสีหวานเจี๊ยบ
ดูสีเลย ม่วงเหลืองชัดเจนนะครับ
มงใครอยากได้งูที่สีเหมือนขนมมาต้องไม่พลาดอยู่แล้วสายนี้สีหวานเจี๊ยบตัวเมียด้วย
แล้วเป็นตัวเมียด้วยนะคือตัวเมียราคา12,000นี่คือโคตรถูกถูกโคตรเลยสำหรับแคนนิโนอ่ะ
ถูกมาก ถูกมาก ถูกกว่าอาบิโนตอนเนี้ย
แล้วก็ คุณมั่นใจได้เลยว่าร้านผมกับเฮโลเลปไทบ้านสัตว์ประหลาดกับเฮโลเราคัดคุณภาพงูทุกตัวอยู่แล้ว
ใช่
ฉะนั้นแล้วคุณได้สีไปครับ High Quality หมดนะครับผมก็คือเกรด A เกรด B บวก ฉะนั้นแล้วไม่มีทางที่แบบไปแล้วแบบจะเป็นสีไม่ดีอ่ะ
ใช่
ก็คือเราไม่ได้เอาของมาลดราคาเพราะว่าสีมันไม่สวยนะ
มันไม่สวยไม่ใช่
แต่ว่าเราลดราคาเพราะว่าอยากคืนกำไรให้ลูกค้าจริงๆ
ใช่อยากให้ได้ของดีกลับบ้าน
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็แต่ละตัวที่เอามาลดอ่ะ สังเกตไหมเราลดแต่ตัวสวยๆ
ใช่
ตัวไม่สวยเราไม่ลดนะ
ไม่ลด
ตัวแบบ 3-4 พันผมไม่ลดนะ ผมขาย normal 3,500ในเน็ตขาย
1,500
1,800ไม่ยังเคยเจอเลย ผม 3,500ก็ยืนพื้น ไฟผมขายอยู่ 4,500ก็ 4,500นะ butter 5,000ก็ 5,000นะ ไม่ลดนะ ตัวไม่สวย เราลดแต่ตัวสวยๆนะ ฉะนั้นแล้วแบบ เอามันเลยดีกว่าแล้วก็มาตรฐานคือสวยอ่ะ
ขายเอาสังคมอ่ะ
ขายเอาสังคมอ่ะ นะฮะอ่ะมาต่อกันที่
เฮ้ยเดี๋ยวก็ดีเรามี
เมียไหนอ๋อ white lip อ๋อ
อย่างนี้ด้วยไง
white lip white lip นี่
ไม่รู้เคยโชว์ในช่องยัง
white lip อันนี้ white lip นะครับ มี white lip ตัวหนึ่งนะครับผมเป็นท้องเหลืองนะครับ แต่เป็นท้องเหลืองที่นิสัยดีมากนี่ให้ดูท้องเขา สวยมากนะครับ ตัวเนี้ยเอาไป 13,000 บาทนี่นะครับ White Lip Python นะครับ
เกินไซส์อะ
สวยมากนะสำหรับใครอยากเลี้ยงนะครับ
ไซส์งูใหญ่
สำหรับใครอยากเลี้ยงงูใหญ่นะครับ ให้มันนอนไปนะครับ แล้วก็
MK
มี MBK นะครับ MBK คือมาตรฐานมีอยู่แล้วนะครับ ตัวละ 9,800 บาทสำหรับตัวเล็กนะครับ ตัวโตก็มีตัวโตพี่ขายอยู่ 18,000 บาท เพิ่มมาเท่าหนึ่งอ่ะ
ตัวนู้น คือตัวนี้ปะ
ใช่ เพิ่มมาเท่าหนึ่งนะครับ
MK ตัวโตหายากนะ
อันนี้2 ปีละ
ไซส์นี้กำลังเต็มไม้เต็มมือนะ
2ปีละ สนุกเลยอ่ะ จับสนุกเลยอ่ะ
ไซส์แบบไซส์สวยตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้
18,000 บาทนะครับสำหรับ MBK มีน้องหมาด้วยมีน้องหมา
มันไม่ใช่ไซส์ดิมันเป็นอะไรมันเป็นอลาสกันเนี่ย
งานมีน้องหมาด้วย เป็นไรกัน ไม่ใช่คนละแก๊งกัน
เอาแกงอ่ะ
คนละแก๊งกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่บูธ Hello Reptile ดีกว่า
วอก แวกชิบหายเลยกูวอกแวกเห็นมาแล้ววอกแวก
วอกแวกเห็นมาแล้ววอกแวกเป็นคนรักหมา
วอกแวกวอกแวก ไซบีเรียนด้วย
อ่ะตัวนี้ขายไหม
ตัวนี้
ตัวนี้ขายไหม
1,200ขายครับ
1,200ขายอ่ะ1,200ขายเลยโอเค
1,200 ขาย
อ่ะมาไล่เลยโว้ยเป็นมี G Style ด้วยนะ
มี G size ด้วย
ไม่ค่อยเห็นนะ G Style นี่ให้เฟนแนะนำเลยเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าเฟนมีอะไรบ้าง
ไม่ค่อยเห็น ก็อันนี้เป็น G Style เพศเมียนะครับเป็น G Style ย่อมาจาก Genetic Style เป็นยีนด้อยนะครับก็จะให้เส้นหลังอย่างนี้นะครับเพศเมีย
อืม อืม คือมันต่อยอดลูกได้สวยมาก
ได้สวยใครที่ชอบงูเส้นหลังพวกตระกูล Super Stripe ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเอานี้ไปใช้อะดีเพราะว่าอันนี้ดีกว่า
เส้นยาวๆอ่ะ
Super Stripe อีกมันให้ชัดกว่า
พี่เคยทำ banana G Stripe
สวย
เส้นมันเป็นยาวแต่เป็นสีส้ม
ส้ม ส้มปิด
สวยมากๆเลยอ่ะคือ G Stripe เนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับผมก็ขายไปเยอะมากเลยในปีที่แล้ว
ยากแล้ว ใช่
แต่ว่าปีนี้แทบไม่เห็นคนทำเลย
ไม่เห็น
ฉะนั้นเราว่าหาค่อนข้างยากมากๆเลย เป็นเพศเมียด้วยเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เพศเมียด้วย 8,500
โคตรถูก 8,500 บาทเองคุณ
ถูกมาก
นะ เฮ้ยตัวนี้ผมชอบมาก ตัวนี้เป็นลูกที่จริงคุณเก็บไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันเป็นตัวเก็บที่คุณเอาลูกมาขายกินนะเนี่ยคุณเอาลูกมาขายกิน
ตัวนั้นตัวเก็บตอนแรกเป็นตัวขายกิน แบ่งเก็บ เก็บ
Spot Nose Cinnamon Hidden ยินโวมา Calico Het Cloud 100% โห
เพชรคราว ผู้
โคตรโหด
แล้วเป็น calico ที่เปิด high ไว้ด้วย high แบบ high มากๆเลย
เท่มากเลยว่ะ
high สุดอะดูดิ ขาวปืด
แม่งหลุดโลกมากเลยว่ะ คือเท่มากเลยอ่ะ
สียีนผู้เอาไปทำได้หมดเลยทำงูดำทำสายลายทำเพชรขาว
เออ หล่อจัด
ใช่
อ่ะตัวโห
15,000ไม่แพง
15,000 เหรอ
ถูกถูก
ถูกนะบูนี้แม่งถูกมากเลย
ถูก
นะ
อะไรอีกมาไหนอีก
บานามูอ่ะสาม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 
นานาโม ธรรมดา
นู่นนี่นั่น มีตัวเด็ดๆไหม ตัวเด็ดๆเอ้ย
เด็ดเด็ดเจียไอซินไหมไม่น่าค่อยเห็น
ตัวนี้ก็เด็ดเจไอซิน เจไอซินคือเป็นสายดำสองสายที่มาอยู่รวมกันนะครับ
เจียไอซินไม่ค่อยเห็นกัน
GI ก็ดำนะครับแล้วก็เป็น cinnamon ที่ทำ super cinnamon หรือว่าตระกูล Black Part ได้
ใช่
ถ้าเติมตระกูลโมหรือว่าอะไรเข้าไปอีกน่าจะเพิ่มนะ
ถ้าใส่โมไปจะ clean เลยเคยทำเจียให้โมได้เจียให้โมซินได้สวยมาก
เออ น่าจะเคลียร์ลายใช่ปะเคลียร์ลายได้ค่อนข้างสวย
เคลียร์ลายใช่ครับ ใช่เจียได้ cinnamon
แต่ลายมันมีความแบบ มันมีความนวลๆด้วยเนาะมันมีไฮไลท์ของบัตรอะเติมขึ้นมาด้วยนะ
ใช่ มันได้ไอตัวสีของซินมาไงสีมันเลยมีความ
ให้มันสว่างขึ้นนิดๆอะนะ
นวลขึ้นใช่
สวยมากนะครับ
อันนี้ตัวเมียอยู่ที่18,000 บาท
โอ้ ราคาเบา
นะครับเบาใช่
ราคาดีเลยครับ 18,000บาทสำหรับ
สายดำ
GHI เอาจีไออ่ะก็ประมาณตีไปถ้าเทียบ2ยีนจีไอคุณก็ซื้อผมเนี่ยอยู่ประมาณ 12,000 แล้ว
12,000
คุณเจอ cinnamon เข้าไปอีก
ซินเมีย
cinnamon เติมไป2ยีนแต่คุณซื้อ1ตัวแล้วได้ combo อ่ะ
ใช่ถูกกว่า
ในราคาเพิ่มใหม่แค่ 6,000 ผมว่าโอเคนะ
โอเค
แล้วก็ combo มันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปแยกยีนแล้วต้องไปทำอะไรกับมัน combo มาให้แล้ว
ลองดูตัวใหญ่บ้างไหมเรามีตัวใหญ่ด้วยนะ
นะฮะ อ่ะลองดูตัวใหญ่ๆหน่อย ลองดูตัวใหญ่ๆ
สำหรับ ตัวใหญ่ตัวไหนดี ไม่เจ้า
อันนี้คือ HG Style เหรอ
HG size อันนี้เป็น H เมื่อกี้ตัวเต็ม 8,500
มีตัวเต็ม H เท่าไหร่ H 7,000
H 7,000แต่ว่าเป็นตัวใหญ่
เป็นตัวเมียใช่ปะ
เข้ามาตัวใหญ่เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้นะ เดี๋ยวชี้ไปเลยก็ได้
อันนี้เป็น HG Style นะครับตัวเมียนะครับอยู่ที่ 7,000 นะครับ
HG size เมีย 7,000 ใช่ก็
เฮ้ยแต่ผมเห็นอันนึงของคุณผมแม่ง
อะไรครับ
หามันตลอดเลย Disco Pastel เอาไปทำ Disco Fly อ่ะโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ใช่เอาไปใส่กับไฟสวยเลยเขาเรียกว่าอะไรพายเทียม
แล้วคน คายเทียม
พายเทียม
แล้วคนที่จะหา Disco ตัวเต็มได้อ่ะแม่งหายากมากเลยนะเพราะว่าส่วนมากเราจะติดกับ
ใช่ เป็น disco slash ไฟ
ดักแบบ Disco slash fly อ่ะคือไม่มั่นใจว่าแม่งเป็น Disco หรือ
disco หรือไฟ
fly เพราะหน้าตาแม่งเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วพูฟได้ไงว่ามันเป็น Disco ครับ
อันนี้มาจากของทางฟาร์มที่เขาใช้เป็น disco จริงๆเลยแบบเคยเอา disco ตัวนี้ไปตีกับไฟแล้วได้ลูกเป็น
โอเค เขาก็เลยมั่นใจว่ามัน
ดิสโก้
ไอตัวพื้นเขาว่าตัวเนี้ยมันคือ Disco ไม่ใช่
ดิสโก้ไม่ใช่ไฟเพราะใช้เป็นแม่ไฟ
fly ฉะนั้นแล้วพอเขามาโยนกับอาจจะโยนกับพาสเทลมาก็ได้มันก็เลยพูดว่าเป็น Disco
ใช่
ตัวเต็มแน่นอน 100% โอเค
ใช่โอ้
โหแล้วราคาคือ 6,000 บาทสำหรับงูตัวผู้ไซส์นี้
ตัวผู้ไซส์เกือบผสมละนิดนึง
ถ้า ตีเป็นว่าคุณซื้อตอนนี้มันไม่ทันปีนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวปีหน้าได้แน่นอน
ปีหน้าผสมได้อยู่แล้ว for breed 100% ก็คือไปโยนเข้า
น้ำเชื้อมี แล้ว ใช่
fly ธรรมดาก็จบ
ใช่
นะ ก็ทำ Disco fly ก็ตัวละหมื่นขึ้นนะหมื่นขึ้น
อันนี้ก็สวยนะ Leopard YB ตัวเมีย 12,000 เอาไว้ทำ Leopard Ivory ได้สวย
และผล Yellow Belly สวยนะครับตัวเมีย ตอนนี้ Firefly คือ fly pastel 6,000เอง
แต่อันนี้เกรดสวยมาก
สวยมากสีโคตรดีเลย
เกรดเกินยีนมากเกรดเกินยีนมากเลย
สีดีมากๆเลยอะ ประมาณนี้เนาะก็เราอยู่ที่นี่นะครับจนถึงวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะ
ประมาณนี้ ที่14
ที่14นะครับที่ SC Plaza นะครับสายใต้ใหม่
แต่แถวแถวปิ่นเกล้า
แถวแถวปิ่นเกล้านะครับก็ที่จริงลูกค้า
เลยเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามานิดนึง
search ใน location ว่า SC Plaza ได้เลย
เจอเลยตรงๆชั้นหนึ่ง
ชั้น 1 ใช่ไหม ชั้น 1 นะครับเป็นโซน ที่เป็นเพชรอยู่แล้วนะครับ
ใกล้ๆกับฮาจิบัง
ใกล้ๆฮาจิบังลาเบงเข้ามาก็จะเห็นเลยนะครับ
ใช่
สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยหรือว่าถ้าใครจะเข้ามาก่อนแล้วก็อยากให้เรารวมอุปกรณ์อะไรให้อ่ะเราจัดการให้ได้นะอาจจะต้องทักมาก่อน
บอกก่อนรายการอยากได้อะไร
บอกก่อนเพราะว่าเราจะได้หยิบกล่องหยิบอะไรมาให้
อยากได้กล่องอยากได้หนูอะไรบอกก่อน
ใช่ครับก็สามารถเข้ามาซื้อที่นี่ได้เลยครับมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับผม
ใช่ ได้ คร่าวๆคร่าวๆ
คร่าวๆนะครับก็อย่าลืมนะครับเจ้าจากพาซ่านะครับบ้านสับหลาดนะครับเจ้าจากพาซ่าโซนดีซอย10ห้อง D54 นะครับ
ครับผม
ก็เข้ามาติดตามได้นะครับแล้วก็น้องเฟนเฮโลเดปทายอยู่นนทบุรี
ครับผมนนทบุรี
search ใน Google Map ขึ้นเลยนะครับ
เจอเลยเฮโลไทยแถวราชพฤกษ์
เฮโล HE แล้วก็ slash ขีดไหม
ขีดขีด RO
ขีด RO ก็จะขึ้นเลยใช่ครับก็เข้าไปดูที่ฟาร์มน้องเฟงก็ได้หรือเข้ามาดูที่ตัวร้านบ้านสัตว์ประหลาดก็ได้
แล้วก็เล็บไทยใช่ครับผม ได้
ถ้าบ้านสัตว์ประหลาดเนี่ยเปิดทุกวันนะครับผมจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับก็เข้ามาได้ตลอดเลยแต่วันจันทร์เนี่ยตีเป็นว่าวันจันทร์เป็นวัน service แล้วกัน
อ่า
อาจ จะเปิดไม่เต็มรูปแบบนะครับ แนะนำว่า
ถ้าอยากมาบอกก่อน
อังคารถึงอาทิตย์จะ work กว่า
อ่า
คือผมน่าจะอยู่อังคารถึงอาทิตย์ วันจันทร์ผมจะไม่อยู่นะครับผมแล้วก็เข้ามาดูได้ตลอด
อืม อืม
24 ชั่วโมง ถ้าใครสนใจอะไรก็ add ไลน์ก็ได้ add ไลน์เนี่ยจะอัปเดตภาพงูให้ใหม่ทุกวันเลยนะครับ นี่นะครับไลน์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมสำหรับบ้านสัตว์ประหลาดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจอะไรก็ทักเข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ